แม่ต้องจับใส่ปลอกคอค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดโดดออกไปไหนตอนไหนอีก อะไรล่ะ ได้ไหม รักไหมรักไหมแม่เนี่ยรักไหมแม่เนี่ยรักไหม รักไหมแม่เนี่ยอยากไหมอยากไหม อยากไหม ใส่ปลอกคอแล้วมันหย่อนะมันหย่อนะ ไม่หาแม่หรอก ดูดิคะไถขา แต่แม่เปิดกรงนะทำงานนะแล้วปื้อจะไปไหนนะ แม่เปิดกรงทำงานแล้วปื้อจะไปไหนนะรู้ป่ะลูกไม่ต้องเลียห้ามเลียแม่ทาโลชั่นมาห้ามเลีย จะเลียจะงับขาอย่างเดียวอยู่ข้างนอกก็อย่างเงี้ยถ้าอยู่ในบ้านนะไม่สนใจแล้วค่ะวิ่งโอ้โห เล่นไม่สนใจใครหรอก มาทำไมถึงอ้วนก็ไม่รู้อ้อมก็ไม่เข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงอ้วน แต่มันกินเก่งอะยอมรับค่ะเมฆหมอกเขากินสู้มันไม่ได้นะ จากแมวที่แบบว่าตัวผอมก็ล่องก้องแก้งอะมาหาแม่อีกแล้ว นี่ คุกสกปรกลูก จากแมวตัวผอมก็ล่องก้องแก้งเป็นแมวอ้วนตุบขนาดนี้ก็ไม่รู้แล้วว่าทำไมนะ ไม่รู้ว่าทำไม ไม่รู้ว่าทำไม แม่เปิดกรงแล้วแม่เปิดกรงน้องแล้วแม่เปิดกรงน้องแล้วนะอย่าไปไหนนะ อย่าไปไหนนะแม่เปิดกรงน้องแล้วนะอย่าไปไหนนะ นะ แดดมันแรงค่ะแดดแรงมากช่วงเช้า กลัวกลัว <laughs> มันเรียกอีกแล้วเอะตะวันเรียกอีกแล้ว น้ำตาไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ หาช่องหาช่องค่ะหาช่องมุด หาช่องมุด ตะวันเรียกแล้วเนี่ย จะ8 โมงแล้วลูก ทิ้งไว้ไม่ได้ค่ะน้องฟ้าเนี่ย มอนอยู่ใต้นั้นไหมไม่อยู่ อยู่ไหม อ๋อม่อนอยู่ใต้นั้นเหรอลูก อ๋อม่อนอยู่ใต้นั้น ม่อน ม่อนเอ้ย ม่อนอยู่ใต้ท้องรถค่ะ มองน้องฟ้านะ นางสารม่อน ไปแล้วลุงมันเรียกแล้วลูกน้องฟ้า ม่อนอยู่ใต้นั้น แอบดูม่อนแอบดูม่อนปื๊ดมันเห็นม่อน แอบดูม่อนแล้ว อย่าไปตีกับม่อนนะเข้าบ้าน มันกินเก่งนะคะเก็บรายละเอียดด้วยนะเนี่ยเก็บรายละเอียดอยู่คนเดียว แต่มันไม่อ้วนและมันก็ ไม่สวย เนี่ยแหละค่ะ คนที่สภาวะจิตใจไม่ดีมันจะเป็นเช่นนี้จริงๆนะ กินได้แต่จิตใจไม่ดี ก็ทำให้ร่างกายมันไม่ดีไปด้วยเนี่ยขนเขินมันหยาบกระด้างนะคะ น้องมันขนนุ่มทุกตัวแต่มันขนหยาบกระด้างแล้วก็ ไม่สวยเอางี้ดีกว่า อย่าไปมองเขาอีกนะ พี่แม่ ก็ไปหาพี่ฝน เปิดร้องเลยเห็นไหม ใครมาลูกพี่เอียมาพี่เอีย อ๋อแต่เอียแต่เอีย ผมมาถึงหลังบ้านเห็นไหมคะเนี่ย ไอ้ลุงก็เหล่ดิคะเนี่ย ไปไปไปเอียไปไปเอียไปลูก ไม่ต้องพันแม่ละ <laughs> นี่นี่นี่เปิดเหมือนกันค่ะเปิดเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะเปิดเหมือนกันแต่ไอ้ลุงมันสวยกว่าไอ้เอียมันไม่สวยค่ะไอ้เอียมันหน้าตาไม่สวยเท่าไอ้ลุง ไอ้ลุงมันสวยกว่า ไปไปไปเอียไป ปึ๊บก็ร้องหาพี่ ปึ๊บก็ร้องหาพี่ พี่เขาไม่รักหนูลูกพี่เขาลืมหนูแล้วลูกเอ้ยพี่เขาลืมหนูไอ้ลุงมันจะ ดูไอ้ลุงดูไอ้ลุง มันจะเป็นจะตายแล้วมันจะฆ่าไอ้เอีย แล้วมันอยู่คนเดียวข้างล่างนะคะแล้วไม่เอาต้องล็อกไว้อะ ไปเอียไป ไปลูกไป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 ลูกไปไป มาเอียมา อ่ะมา อ่ะไปเอียมา แม่อ้อมจะไปแล้วแม่อ้อมออกไปส่งทรายขี่รถไปส่งทรายแล้วมันก็ตามเข้ามาในบ้านใช่ไหมเราก็บอกว่าแต่เอียรอแป๊บนึงนะ มันก็นอนรออยู่ในบ้านนี่ค่ะมันไม่ไปไหน เดี๋ยวนะ ทุกวันค่ะ กินขนม มันแม่เอ๋ให้มาเยอะอยู่ค่ะ แม่เอ๋ให้มาเยอะอยู่วันนั้น หลายถุงอยู่ แล้วมันก็มาเตาะมาแตะกับแม่อ้อมเนี่ยทุกวี่ทุกวัน แล้วเดี๋ยวประตูก็ต้องเปิดเพราะว่า เราไม่ได้มานั่งเฝ้ามาไงก็ปล่อยให้มันออกไปเองแล้วทีเนี้ยบางที จะปล่อยปื๊ดเนี้ยต้องวิ่งออกมาปิดประตูก่อนแล้วถึงจะปล่อยปื๊ดได้ไม่งั้นเดี๋ยวปื๊ดออกไปข้างนอก กินไปเลยแม่ไปกินข้าวแล้วข้าวยังไม่ได้กินเลย กินจบแล้วไม่กลับอย่ามานอนเฝ้าอีก อย่ามานอนเฝ้าอีกแล้วนี่ค่ะ ตะวันหวงกินมากเลยอ่ะ แม่อ้อมมันหัวเราะกากเลยอ่ะ คือแม่อ้อมเอาให้ปลาเส้นไอ้ปลาเส้นเนี่ยไอ้ปลาเส้นเนี่ย ปรากฏว่าพอปื๊ดจะกินด้วยมันเอามือตบหัวปื๊ดแล้วดึงกันปื๊ดไว้อะเหมือนในคลิปอื่นๆที่แบบว่าดันกันไว้อะ แม่อ้อมมาขำกิ้งกับมันเลยอะมันไม่ให้พี่ปื๊ดกินอ่ะ เรื่องกินอะเรื่องใหญ่เลยสำหรับมันเนี่ย ปื๊ดไม่กล้าแย่งน้องนะเพราะว่าน้องมันตบหัว